ว้าวป้าย่างยื่นสุขะอนามัยอาหารซุปเตจนซปเตจุาจีลูกเันบอกสุปละเซ่ This is Namke Khuay and they said that is the is their own way of doing from this restaurant น้ m k e k กหวยภาษาอังกฤษว่าไงวะเนาะคริสเซนเตมั่มบอเป็นคริสเซนเตมั่มบอบ่เป็นยังบ่เป็นยังบ่อหัว่าเป็นคริส Yeah, that's correct. Sakik Muay is the chrysanthemum flower tea. Hot nohan, ka jono babah. Hmm. here if you just order once you just order once and then they're gonna refill for you um, for the whole period พื้มิกี้พื้นว่าวาถ้ายามเปิดของ VIP นะนมันตกอยู่13ร้าน13ร้านมีเซ็ตโตจีนสำรับแขก8หะ10ทานก็ตกอยู่พูดอะไรล้าน3มันบอกมัน8หะ10ทานแล้วเปิดโตจีนแล้วผู้สึว่ามันจะมีอาหารผู้นี้อยู่ในหัน มีฮันาปลาเก๋าหนึ่งปลาเก่าหนึ่งซีอ,อิอ้วหมูปิ้นฮ่องกองหมูปินป้นฮ่องกองซุปหูสลาดน้ำแดง,งนะีนะปูเนื้อกั่วผงกะหลีเอออันนี้เป็นตาแซ่บเนาะมื่อน่ะกุ้งขาวขว่พริกเกลือขวเป่าหื้อซอสข้าวขวหมักนัดมียำเมงกะพุนจืดปูนุ่มกระเทียมปูนุ่มยูไทยมักเห็ดเนาะ กระเพาะกระเพาะพาขว้าแห้งไก่แซ่เหล่าเซส,สวนบัวลอยน้ำขิงเออบัวลอยน้ำขิงเป็นกระแซบอันนี้<ม>สุดบี้เนาะมีจะมีห่านโคดิ่มซ้ำม้มาฮะนะแม่นั่นสิบสองล้านได้แต่หาสิบทานนะสุดซี่รุดลงน้อยเดี๋ยวรูปเอล่าสุดทำพีเทอะละเออสุดนี้มีเป็ดปักกิง่งสุดซี่นี่มีเป็ดปักกิง่งแล้วก็อันนาอุ้ยมันมีหลายสุดเล สุดด e ีนี่8ล้านสองแต่แต่ได้หขาทานจำนวนทานก็ลดลงจำนวนคนก็ลดลงสุดอ e ีนี่ได้อ่จล้านห่าเนาะได้หกขาดทานสุกันสุดเอฟนี่นะได้หขาดแทานละหล้านเกัากนีเด้ตามหูนี่เลยเป็ดย่านเนอ อันนี้มันขาจะสั่งเซตนี้เพื่อเปิดห้อง V.I.P มิก่เห็นลูกกระโบงู่เนาะว่าขาจะเปิดห้อง V.I.P จังไดนะแวแบบเมื่อไาอันนี้สี่หาหกทานนี่นะสี่ล้านแปดสินะเอออันนี้เป็นาคาร์เมื่อนี้พู้เขาสั่งเป็นลาคาข์าเจะเอิญน,นะสั่งเป็นเยืยงเป็นเยืยงภาษาเป็นราร์สเออเป็นเขาสั่งเป็นเยืยงเนาะมันจะมีเด้ปลาเกา๋าเขาสั่งเป็นปลาเกา๋าเสอ้วอ่าด้เน เดกกรูเปอร์กรูเปอร์สตีมกรูเปอร์วิทซอยซอสออะเอาด็กปเกาภาษาพยัเนะองเบิ้งให้ปเกาปเกาเด็เกตุ๋ละสองด้านห้าเป็นเราไว <c oughs> อ่าเดี๋ยวเดิมเป็นป่า lobster อ,อ,อ่ะเป็นบล็อก lobster บล็บอก กุ้งมังกรหนึ่งกระเทียมเออเป็แต่แซ่บอยู่ในกุ้งมังกรหนึ่งกระเทียมแต่เมื่อนี้บ่เอามือนี้แพ้บ่เป็นแพ้เมื่อนี้อ่ะสั่งหลายแล้วกินกรบโบมั้อันนี้มีอ่นปูเนื้อปูเนื้อบอ่แต่ว่าเมนูเมื่อนี้เมนูเขาอยากกินเมื่อหน้าเขากลับมาใหม่เรามาสั่งเดี๋ยวเดขาสั่งตัวนี้เขาสั่งตัวนี้เป็ดปักกิ่ง <c oughs> เป็ดปักกิ่งแล้วก็มีเป็ดย่างเป็นโตแล้วเขาเห็ดเขาสั่งเป็ดปักกิ่งแล้วเขาเห็ดกระเทียมพริกไทยแม่เป็ดปักกิ่งกระเทียมนี่หมูปิ้นแพงกว่าเป็ดปักกิ่งอีกดหมูปิ้นเป็นสองสองล้านเก้าแสนสดงว่าสามล้านกันจะเราสามล้านสำหรับหมูปิน้นเออสมวพอ่อแม่สมวนพ่อเซทเอหนะอันนี้มันอย่างเปาฮื้อน้ำแดง เม no. นูขวานะตอนนี้ปิงทะเลขวากระเพาะ ua, เรเากรอบขวามะเขือยาวปลาเค็มหมูสับแบบๆนี้โอเค t h e first menu arrived seasoning sorry за глупый cái одно. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Để ท่าท่าอย่างก็ท่าเป็ดปักกิ่งกับท่านนปลาเกา๋าเป็นบะซีซน o n i n อ่าห <heures. S 2> ืม,มอมาเป็นแบบ อันนี้หนังว,ว้าวอ,อ,อันนี้เนพเลยนะอออ้ันแซ่แซ่เลยน,นี่อันนี้น้ำน้ำเจลนะฮอว,ว้าวเผานน้จำรสชาติเป็นยังไงเลย อันนี้เป็นเมนูเป็ดเนาะกันเ็ดเป็ดอันกระเทียมพริกไทยมือมัมเนี่ย They made it like a garlic กระเทียมพริกไทยม่อมัมน,นี่ garlic and pepper duck Wow so yummy Wow อันนี้ปลายางพอจื้อบอจื้อซือบอปลาเก๋าปลาปเก๋าหนึ่งหนึ่งเนาะอันนี้เห็นว่าเนี่ยจื้อจื้ เมนบะแม,มนบะ <laughs> <laughs> The fish is very yummy. Look at my dad and my mom. Amazon is in front of h o n g k a n y a s i n good morning i am now in front of amazon in front of hong Sin. it is claimed to be like the biggest amazon in laos Wow mm -hmm. Good morning, so I am now at Amazon, nearby the Hong Senior. Can you see the roof? this claimed to be the biggest in laos and currently i'm waiting for my drink i really like the design because it is really beautiful um, you can see the design is similar to the hong kong scene and very relaxing it's totally different from the another amazon that i have been to in bianjian so far this is the best of the best and the best which you should come and try i wish i know this place earlier so that i can just come and relax and chill at this place in the morning time <laughs> <laughs> โอเคหงไกยสินอยู่นี่เนาะละหูมทางของตัวนี้นี่คล้ายๆคือหงไกยสินและเป็นแห่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวบอตอนนี้เป็นบอนเดี่ยวแล้วก็บบอนเล็กที่ใหญ่ที่สุดในลาวในลาวเนาะเขอบมีอาหารบนเจ็ดเมนูตา่างๆอ๋อเจ็ดเมนูบนอื่นเหรนบอมีอาหารบออ้บอได้สังเกตเพราะว่ามาซื้อแต่คาเฟ่ขอบใจหลายๆ This is the seven menu that she talked about. So currently they are serving like these seven menus. And this is the only place that they serve. This is my cup. It's raining today. It's raining today so we don't have any chance to explore outside but I will come back here again.